สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับรายการวันลุมพินีนะครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับคู่มวยแน่นทั้งรายการนะครับเรียกได้ว่าเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งเลยนะก็ว่าได้นะครับคู่เอกนี่ก็จะเป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนะครับมวยไทยนะครับรุ่นไลท์เวทนะครับทางด้านสินสมุทรสอกลิ่นมีนะครับก็จะ เป็นผู้ท้าชิงนะครับเจอกับริเกียนเออร์เซลนะครับก็คราวนี้นะครับดูว่าสินสมุทรนะครับจะคว้าเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกนะครับมาครองได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับส่วนคู่รองในวันนั้นนี่เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับก็เป็นมวยเรียกว่าบูมวยคอซาดิสทั้งคู่นะครับก็เป็นทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับแตกหักกับเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับซึ่งคู่นี้นะครับในอดีตเจอกันมาแล้วสามครั้งนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละครั้งนะครับและก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับนี่ก็จะเจอกันเป็นไฟท์ที่สี่นะครับใครจะน็อกใครนะครับหมัดกุหลาบดำนะครับจะกล่อมเมืองไทยหลับหรือไม่นะครับหรือศอกเมืองไทยจะสับกุหลาบดำน็อกนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับเป็นการกลับมาชกอีกครั้งนะครับในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับของ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับอดีตแชมเปี้ยนโลกนะครับก็จะเจอกับ เจ้าไลอันซีฮานนะครับก็ถือว่าเป็นจอมแกร่งอีกคนหนึ่งนะครับดูว่า สาม เอ นะครับจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่นะครับนอกเหนือจากคู่นี้แล้วครับก็ยังมีสุดยอดมวยหญิงนะครับเพชรจีจ้าอมีคุณนะครับก็เจอกับฟานีไปยอมวีนะครับดูว่าเพชรจีจ้านะครับจะกู้หน้าแทนนักมวยหญิงของเราได้หรือไม่นะครับหลังจากหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักมวยหญิงของเรานะครับก็โดนต่างชาติชนะน็อกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับดูครับว่าวันนี้เพชรจีจ้าจะกลับมา หรือว่าแจ้งเกิดให้มวยหญิงของไทยได้หรือไม่อันนี้ก็รอติดตามนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีดาวรุ่งนะครับเรียกได้ว่ากำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับเจ้าเงาะจิตเมืองนนท์นะครับก็จะเจอกับ สุไลมานลูกสวนนะครับดูว่าวันนี้นะครับใครจะน็อกใครนะครับเจ้าเงาะนะครับจะทำสถิติชนะน็อกยกแรกอีกได้หรือไม่อันนี้ต้องรอติดตามนะครับนอกเหนือจากเจ้าเงาะแล้วนะครับก็ยังมี คนไม่ยอมคนนะครับเสกสรรอขวัญเมืองนะครับหลังจากที่ได้โบนัสไปนะครับเมื่อไฟ แรกนะครับชกในรายการวันลุมพินีนะครับคราวนี้นะครับเขาจะกลับมาเอาโบนัสอีกครั้งนะครับก็จะเจอกับ ชิวิอูวิเตสนะครับก็ถือว่าจอมแกร่งเลยนะครับคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับบางสันเลยว่าเจองานหนักนะครับและนอกเหนือจากเสกสรรแล้วนะครับก็ยังมีนะครับเรียกได้ว่าคนเหล็กนะครับฉายาคนเหล็กนะครับเจ้ายอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับก็จะเจอกับซามาน อัสชูรินะครับก็ดูนะครับว่ายอดเหล็กเพชรนะครับกำปั้นหนักๆนะครับและลูกเจาะยาง หนักๆดูว่าเขาจะสามารถเก็บคู่ต่อสู้ได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็รอติดตามนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ครับก็ยังมีแบ็คแพนเตอร์นะครับหรือชื่อเดิมนะครับก็คือจงอางดำสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับก็จะเจอกับทาเกียคาริลอฟนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่รู้ใครจะน็อกใครแหละครับแหมเจ้าแบ็คแพนเตอร์นี่ก็โดนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับและคู่เปิดหัวในรายการนะครับก็เป็นดาวดังเจ็ดสีนะครับนักรบแฟร์เทคนะครับก็จะเจอกับเฉินจียี่นะครับดูว่าใครจะน็อกใครนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับเรียกได้ว่ารายการนี้อัดแน่นทั้งรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นสินสมุทรเมืองไทยกุหลาบดำ สาม เอ นะครับแล้วเจ้าเงาะก็ชกรายการนี้นะครับเสกสรรยอดเหล็กเพชรโอ้โหเรียกได้ว่ามีแต่ดาวดังทั้งนั้นนะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าอัดแน่นทั้งรายการนะครับส่วนใครจะน็อกใครนะครับใครจะได้โบนัสนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าโบนัสจะแตกไหมนะครับใครน็อกเร็วนะครับดูนะครับว่าคู่ไหนนะครับจะถูกใจบอสชาตรีนะครับบอสใหญ่แห่งวันนะครับก็รอติดตามนะครับวันศุกร์นี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมีเรทราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ